ครับวันนี้ เป็นวันเกิด
วันนี้รามจะมาทำอะไรลูก
แกะกล่องของขวัญเพราะวันนี้เป็นวันเกิดของผมครับ
เออ อ้าว จะแกะกล่องไหนก่อนครับ มี3กล่อง
เอากล่องเล็กก่อน
อ้าว กล่องเล็ก
กล่องเล็กสุด
กล่องเล็ก
นี่ล่ะ
กล่องเล็ก อันนี้เป็นกล่องจากน้องจอน
ไปเปิดกัน จะบอกว่าเป็นรถอะไรสักอย่างอะ
<laughs> จอนบอกว่าเป็นรถอะไรสักอย่าง จอนบอกมาหมดแล้ว
ที่แท้ข้างในก็คือกล่องของขวัญอีกอันนึง
<laughs> จริงเหรอ
โอ้โห ก็ใช่ละสิ
<laughs> อาโยแกล้งมะเนี่ย
ไม่ได้แกล้งหรอกเพราะวันนั้นน่ะก็เป็นของมันคือกล่องของขวัญที่รามเห็นในวันนั้นเลย
อ๋อเหรอ
ครับ
อ๋อ แล้วอาจุกลัวรามจำได้ เลยห่อซ้อนอีก <laughs> อ้าว แกะได้ไหมอ่ะ
โอ้โห สวยจังนะ อ๋อเป็นกล่องเลโก้ชนิดนี้เหรอ มาดูกัน ที่แท้ก็คือกล่องเลโก้นี้เอง นะ นี่ครับ กล่อง
ต้องเอากรรไกรมาสิ แม่ช่วยตัดอ่ะ
มาตัดมาดูข้างในกันต่อ เลยครับ
ระวังมือลูก
โอ้ความจริงตัวนี้มันเปิดอยู่แล้วนะ
จะรอดไหมนะ ระวังนิ้วนะ เดี๋ยวได้เลือดนะ ลองดึงดิ ลองดึง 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 แม่ว่าน่าจะได้ละ ลองดึงเลย
อันนี้ก็ต้องมาตัดตรงนี้ด้วย
มาแม่แกะให้ดีกว่ามาแม่เสียว แม่เสียว ปล่อย ปล่อย ปล่อย
ต้องแกะตัวด้านหลังด้วยค่ะแม่ตุ๊ก
เอาหลบก่อนลูก เอาลามถ่ายไหมครับ
ได้ครับ มาดูกัน มาดูกันโอ้โห ความจริงดูก็ยากอยู่
อ้าวลามดึงเองอ่ะ
มาดูแท้ๆอันนี้ก็มาดูต่อ โอ้โหไม่นึกว่าจะมีกล่องโฟมอันนี้มาด้วย โอ้โหซ้อนเยอะขนาดนี้
อ้าว แกะ
เฮ้ยนี่เป็นอันที่รามเคยเห็นนี่ค่ะแม่ตุ๊ก
จริงเหรอ
ใช่ที่รามเคยเห็นตอนที่
นี่ไง เอานี่แกะ เอานี่แกะ
จะสั่งซื้อให้อ่ะ ไม่นึกว่าจะหุ้มกล่องโฟม มาด้วยนะ เมื่อ เราจำได้เพราะอาจุสั่งมา อะไรล่ะแล้วก็ไม่เห็นตอนที่อาจุสั่งนะ
แกะยากแกะเย็น <laughs> เดี๋ยวใจเย็น
แกะเย็นแกะยากมหาเซล่าเปิเบอร์เบอร์เปิ ที่แท้ก็คือกล่อง ของเล่นเลโก้ทีเชฟอันนี้เอง อันนี้มันได้สองแบบครับ
อ๋อ อันนี้ได้เลโก้นะครับ ขอบคุณคร
นี่คัรับมันมีสองแบบ
บ ได้แบบนี้เหรอ
ใช่ครับ
อีกแบบหนึ่งหันมา
อันนี้ก็เป็นแบบเครนนะอีกแบบหนึ่ง
แล้วอีกแบบหนึ่งอ่ะ
มันได้สองแบบแบบรถบรรทุกกับแบบเครน
เอารถบรรทุกให้ดูหน่อย เครนเห็นแล้ว เอารถบรรทุกหน่อย โอเค
รถบรรทุกมีตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วย
อ้าว มา ต่อไปที่หนึ่งครับ ชูแมง
ความจริงตรงนี้มันหมุนล้อได้นะโดยมันมีตรงนี้ใช่ไหม
มีตรงนี้หมุน
ในเมื่อหมุน
อ๋อ ใช้ในการบิดล้อเหรอ
ใช่ครับ
ต่อ
แต่ก็คือตรงนี้
ตรงนี้หมุนอะไรอีก
หมุนเพื่อขึ้น
โอ้ อ้าว
แล้วความจริงทำแบบนี้ก็ได้นะ แต่แบบนี้ก็เหมือนมันทำเองมากกว่า
อันนี้คือสภาพรถเต็มๆนะครับ
ครับ
อ้าว
แล้วมาคันต่อมา
ดูคันหน้าอีกทีหนึ่งชึบ ชวงอุ้ยปิดผิดอันชวงชุบ